รถเร็วขบวน 171 กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก เข้ารางหลีกที่สถานีตันหยงมัส คงจอดรอที่นี่นาน เพราะเหตุการณ์เมื่อคืนมีเหตุการณ์วางระเบิด ตั้งแต่สุไหงปาดีขึ้นไปทางรถไฟยังไม่เปิด มาด้วยหัวขบวนฮิตาชิ QC ไม่ได้เข้าทางเส้น อาจจะเป็นขนาดเราหนักไปหรือว่า จะมีฮิตาชิ อาสตอมแล้วก็ GA วิ่งผ่าน ทางรถไฟเส้นสายใต้ลงมา จากหาดใหญ่ลงมา ฮิตาชิ 4517
โปรดทราบที่นี่สถานีตันหยงมัสก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขบวน37กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก ก็ต้องมาจอดรอที่สถานีตันหยงมัส เนื่องจากความสงบ ไม่สงบที่ ระหว่างสถานีโพเพชรกับสุไหงปาดี เจ้าที่กำลังเตรียมเส้นทางรถไฟอยู่ครับรถไม่สามารถ ขึ้นลงได้ระหว่างตันหยงมัสกับสุไหงโกลก รถจำเป็นต้องจอดรอที่นี่เมื่อกี้171ก็รออยู่
โปรดทราบที่นี่สถานีตันหยงมัสก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
รางหลีก ตอนนี้ก็ รางที่หนึ่งก็คือขบวน 37 คนเยอะมาก ที่สถานีรถไฟตันหยงมัสครับ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ ระหว่างสถานีสุไหงปดีถึงสถานีบูเก็ก เจ้าหน้าที่กำลังรอเคลียร์เส้นทางอยู่ ทำให้รถไฟสองขบวนจอดรออยู่ที่สถานีวัดครับ ขบวนนี้ก็คือ ขบวน172 171กรุงเทพอภิวัฒน์กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก และขบวนนี้ก็เป็นรถด่วนขบวน37กรุงเทพ อภิวัฒน์สุไหงโกลก ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ต้องจอดรอเคลียร์เส้นทางอยู่ที่สถานีตันหยงมัสครับ ทั้งสองขบวน อาจจะเสียเวลา หลายชั่วโมง
ตอนนี้กับข้าวมื้อเย็นเรียบร้อยแล้วแต่ว่า รถไฟมันมาจอดอยู่ที่สถานีเพราะว่าเคลียร์เส้นทางที่จอดรอเป็นชั่วโมงครับ กลัวว่าน้ำกะทิมันจะบูดซะก่อนครับ
2 ชั่วโมงรออยู่ เดี๋ยวก็มีรถ เสียเวลาหลายขบวนนะครับรถลงถึงสุไหงโกลก และตอนนี้รถจากสุไหงโกลก ออกมาขาออกก็ยังไม่สามารถออกมาสักขบวนยังติดอยู่ที่สุไหงโกลก ก็รออีกหน่อยครับ
อยู่นี่ ร้านที่กี่บาทไม่รู้ เออไป เอาไปหลายคนไง เออ รอดูนะ รอนะ ครับ นะรอนะ รอ
รอหลายชั่วโมง ก็รอเดินทางกลับบ้านอยู่ รถยังไม่สามารถออกรถขบวนแรก 448 สุราษฎร์สุไหงโกลกสุราษฎร์ก็ยังไม่มา ขบวนที่2 452 สุไหงโกลกนครศรีก็ยังไม่มา ใช้เวลารอสักวันสักพักเลย2 3 4 ชั่วโมง นี่ก็เกือบ 10:30 แล้ว ผู้โดยสารก็รออยู่เต็ม คนที่ เหมารถ ต่อจากตันหยงมัดไปสุไหงโกลกได้ก็มีรถสองแถวแปลงสภาพ ขนส่งชั่วคราวไปแล้ว ที่นี่สถานีตันหยงมัดครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับขอบคุณครับ